อยู่ตรงนี้
เลขจะให้อยู่ตรงนี้
อืมเมื่อกี้ให้เขาเอาเลขมาแล้ว ไม่ได้เอาเลขมามาไว้ตรงไหนวะ
เอาละครับ
อันเนี้ย เอฟ ซี ให้มาขอให้นะเพราะว่า งวดที่แล้วอ่ะเราเราเราเข้า
ใช่ครับ
งวดที่แล้วเราเราเข้าแล้วเราได้เอฟ
เราเข้า
ซี ก็เลยบอกว่า ทำไมมองไปแล้วเบิ้ล
ทำไมกล้องเบลอไปหมดเลยวะ
อืมทำไมมัน
แอดแชทเป็นคนเลือกแต่วันนี้แอดก็
งวดที่สี่นะครับ
ค่ะ
ใช่
ขอให้เลขปัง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 เด้อ
เอ อ
แถวนั้นแหละ
สัญญาณไม่ดีเลย ยูทูบ ใช้ไม่ได้
ที่แล้วอ่ะเขาให้ตรงอยู่เพราะว่าเขาให้สามเจ็ดสาม
สามเจ็ดเลยสามเจ็ดสามเลย
สามเจ็ดสามเลยแต่ว่า อันเนี้ยเขาให้มาแล้วแต่อยากรู้ว่า มันจะตรงกับเลขนี้หรือเปล่าใครได้เอา ปากกาอะไรมาเดี๋ยวจะเขียนให้ก่อน
มีครับมีครับ
จะรอดูว่าว่าเลขมันตรงไหม
เดี๋ยวนะปิดก่อน โอเค
นี่ก็ไม่ได้ขึ้นหัวข้อเลย YouTube ถ่าย แบบไอ้นี่เลยขึ้นหัวข้อไม่ได้
ครั้งจริงนะครับแล้วก็ตายายเป็นคนที่ใจดีด้วยนะครับใจดีด้วยท่านให้ใจดีด้วยแต่ทานให้
ให้เอามาไหม แต่อยากรู้ว่าอยากรู้ว่า
มันจะตรงไหม
มันจะตรงไหม
เพราะว่าแกปล่อยตรงนู้นนะเลขมันจะมีอยู่ในตรงนั้นนะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูเองก็ได้เพื่อจะเห็นอะไรใช่ไหม
ค่ะ อันนี้คือเขาก็บอกว่าเขามองเห็นอะไร
อันนี้อันนี้คือในส่วนของพี่หวัดนะ
เอาสีเขียวดีกว่ามั้ง สีเขียวมันชัดสีแดงมัน
ค่ะ
เหมือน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 งวดเมื่อกี้ก็คือในส่วนของพี่หวัดก็
เวลาส่องไฟมัน อืม
ในส่วนของผมเนาะก็งวดเมื่อกี้ก็ได้สามเจ็ด
ค่ะ
งวดก่อนนั้นก็หกเจ็ด
เป็นไม่ใหญ่เลย
ค่ะ
งวดต่อมาก็ศูนย์หก
ค่ะ
แล้วงวดเนี้ยเดี๋ยวพี่ประวัติแกจะมาเห็นก่อนก่อนที่เราจะไปดูภายในต้นจบกก็มีและต้นต้นโพตรงนั้นตรงตรงที่หน้านะก็มี
ค่ะ ต้นโพกับต้นจบกขึ้นคู่กันไปเนาะค่ะเนาะคือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะต้นโพอยู่กลางเอ้ยไม่ใช่ต้นจบกอยู่กลางต้นโพอยู่ล้อม อ้อม
ล้อมอ้อมล้อม
เออล้ออ้อมอ้อมล้อมเนาะค่ะเนาะ อ้อมล้อม
ทายเลขเหรอ
อืม
อ๋อ
ตอนนี้คือเขาจะถ่ายเลขตัวเลขก่อน
เพราะว่าเห็นตัวเนี้ยเมื่อกี้แต่ว่าจะลองดู
จะลองรู้เลขทูบดู ว่าจะตรงกันไหม
เดี๋ยวจะขอขอเงียบๆก่อนนะ
พีตรงนั้น
ขอเงียบๆเด้อจะพูดเด้อ
ครับ
คอมเมนต์มาเลยนะคะ เห็นอะไรไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้เรารอ รอเลขธูปว่าจะตรงกันกับ เลขที่ เรา เห็นไหม สามงวดติด นี่งวดที่สี่นะคะ ว่าจะ ขอให้เป็นอย่างบุญ ขอให้เป็นบารมีจริง โอ้ ไฟใครดับ
รอนานสักนิดหนึ่ง เพราะว่า เลขอะมันเห็นประมาณนี้
เห็นประมาณนี้
เดี๋ยวมารอลุ้นว่าเลขเลขธูปนะเพราะว่าหลายคนนะอยากให้ได้เลขธูปนะ
นี่นี่เห็นประมาณนี้
เพราะว่า เลขธูปอะ
ตอนตอนตอนนี้คือเห็นประมาณนี้ แต่เลขธูปรอก่อน
เลขธูปรอก่อน
ว่าจะตรงไหม
อ๋อ จุดธูปนะคะเนาะ กับไอ้ที่เขียนไว้จะตรงกันไหมเนาะ
ถ้างวดนี้ได้นะเดี๋ยวจะเอาผ้าเจ็ดสีมาให้นะ
ใช่
ผ้า ผ้าขาวผ้าขาว เดี๋ยวจะเอามามัดเอวให้ เนี่ยเพราะว่าเขาอยู่นี่เขาไม่ค่อยได้เป็นผูก ผูกเป็น คนแก่นะ
บางสกุลให้ แล้วหนูสิบางสกุลอยู่วัดให้
อยู่ อยู่ตรงนี้นี่เป็นคนคนแก่บ่คะอยู่นี่
คนแก่คนแก่
มีคนทักว่าคนแก่
คนแก่
มีคนทักว่าคนแก่เนาะ
อืม
อยู่
เป็นอะไรเป็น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 ตาเป็นยายหรือเป็นปู่ฤาษีเนาะอยู่ที่นี่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ผู้ใดอยู่ก็ เอ้ บ่ฮู้
ต้นโพธิ์ทองโพเงิน
ตาตา
ตายายตายายพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ใดที่อยู่อยู่นี่ก็
คุณตาคุณยาย
หนูเด้อเจ้าของนาไปบอกเด้อ เลขอีหยังน้อ
บอกเจ้าของหน้า
อ๋อเป็นเจ้าของนา คุณตาคุณยายเป็นเจ้าของนานะคะ
พ่อใหญ่เอ้ยพ่อเอ้ย
เพิ่นให้ตัวเลขมาแล้วเนาะค่ะสามงวดติดงวดนี้งวดที่สี่เนาะค่ะง้วดที่สี่
เลขอีหยัง นั่นนั่นนั่น ออกมาแล ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว งวดที่สี่
จุดธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะ
ไม่เอาแปดไปอยู่ข้างหน้าเหรอพี่ แปดไปอยู่ข้างหน้าสี่ได้ไหม
ใจนะมันจะมี สามสามสี่แปดกับแปดสี่เนี่ยมันจะอยู่เนี่ยแต่จะอยู่สี่มันจะอยู่กลางก็ได้
มีคนบอก
สี่อยู่กลางก็ได้
ไม่ใช่มีคนหรอกหนูฝันว่าแปดมันจะอยู่ข้างหน้า
อ่าแปดมันจะอยู่ข้างหน้าก็ได้แปดจะอยู่ข้างหน้าแล้วก็สี่แปดสี่เจ็ด
อืม
แล้วก็สามสี่เจ็ดเนี่ยแปดสี่เจ็ดสามสี่เจ็ดก็ได้
เก้าบ่นั่นเก้าคือแปด
อ่า
พูนพูนพูนเลขในธูปนั่น
ไหน อันนี้น่าจะเป็น เก้าบางคนเอาเลขธูปก็เพราะว่า แต่ใจอ่ะมาถึงเขาให้ประมาณเนี้ยก่อน
อืมคือว่ามาถึงก็ท่านประวัติก็เห็นเลยบ่ค่ะ
เขาให้ มาเขาให้แล้วให้ก่อนแล้วให้
อ๋อเขาให้ก่อนแล้ว
ให้ก็เลยลอง ลองขอดูอีกทีหนึ่ง
หกห้า
คือมามาก็มาเห็นเลยค่ะเพิ่นเพิ่นให้แล้วนะคะเนาะ
แล้วแต่เราเห็นเนาะ แล้วแต่คนเห็น
มาที่นี่ก็จุดธูปขออีกรอบนึงนะคะว่าสิตรงกันกับไอ้ที่เพิ่นให้ที่เห็นอยู่ ในกระดาษนี่บ่เนาะค่ะ คือฝนตกเนาะตอนนี้ฝนกำลังหยุด
ทำพิธีเริ่มเลยเริ่มเลย
อ๋อ ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้ว ดังสกสงสาธุถามตรงๆเด้อ
อืม เลขธูป ตัวแรกมาแล้วเก้าเนาะเก้า
เก้าเก้าจากเก้า กล้วยเก้า
กล้วยเก้า
อ่า กล้วยเก้า
เดี๋ยวเราค่อยซูมดูนะ
มันมีมันมีเลขที่ที่ที่น่าจะเนี่ยถ้าเป็นเก้าก็เป็นเก้าเก้าหกเนาะเก้าห้าใช่ไหม
เก้าสองสอง
อืมบางคนก็ชอบเก้าสองสองแต่เก้าเก้าสี่เก้าสองเก้าหกเนี่ยถ้ามีมานะ แต่ใจงวดนี้ไม่รู้เป็นไร
ก็จะตรง
หนูว่าขอสัดสัดชัดอีหลีเดะวังหนึ่งมันคือสิบ่ชัดอีกเดะ
กับใจในส่วนของแอด
นะ
พี่พี่เพิ่นเนาะ
อืมค่ะ
เนาะว่าหันมันคือแบบสิแตกนะ อย่าแตกเด้อถูก
อืมชัดนี่นี่เลขเก้ามันชัดมากเลย
ชัดแฮงชัด
ค่ะ
ชัดแฮง
รอกันนานนิดนึง
คอมเมนต์มาจ้าคอมเมนต์มาสาธุสาธุนำกันเด้อจ้า
รอครับไม่เป็นไร มา
มื้อนี้มาเอาแนวทางให้
อยากได้ตัว เด็ดๆก็
อยู่
อาจารย์เสร็จ
ต้องรอ
ใน
แล้วใช่ไหมเอาพี่เสร็จแล้วใช่ไหม
แม่
พี่เสร็จแล้ว
ภาพเสียงชัดบ่เนาะค่ะ
ชัดเนาะชัดบ่ชัดบ่ชัดบ่
ก็ถ่ายไปก็เก็บไว้ ถ่ายเครื่องไหนก็ได้แล้วก็โยนให้กัน
อืม อืม
อืม
ทำไมมันหายมันค้างเลย นี่ ไม่ไปเลย
อืม
โอ
เลิกก็เลิก
้
ฮัลโหล
ซองเบิ่งเด้อค่ะซองเบิ่ง
เบอร์ลุงลุงลุง
อ๋อ
แต่จะมันมี
นี่บอก
ต้นโพ
อ่ามันจะมีอยู่ในส่วนของตัวเลขอยู่ตรงนั้นเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูครับเดี๋ยวทำพิธีเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยทำ
จากไอ้พระประวัติพระประวัติ ลุงไอ้
ค่ะอืม
อืม
เดี๋ยวไปส่องดูกับต้นอ่า
ขายลอตเตอรี่น่ะ
จะบกนะคะกับต้นโพนะคะอีกรอบนึงนะคะเนาะ
ขายลอตเตอรี่น่ะ
ปิดถ่ายเอา
อืม
อ่ะ
อันนี้คือเอ่อตัวเลข
เริ่มมาจากที่ว่าเพื่อน
เอาไปเลย
ดูเลขธูปก่อนรอเลขธูปนะคะรอเลขธูป
มาอยู่ขายตัวขายนะ
ใจ
เดี๋ยวก็ ตามยั่งเป็นเสียง
เบิ่งเด้อ นี่ยังบ่ทันเห็นตัวเลขเด้อจ้ะ ตัวเลขมันสิชัดอีหลี
เอ๊ะกับคนที่
เดี๋ยวก่อน
มันสิ
ขาม
ใจเย็น
ใจเบิ่ง
แถวอยู่ขาวภูขาววัดเน่านะ
ๆได้แน่
อันนี้คือมาจุดธูปขอนะคะขอ
คนไทย ยูทูบนะ
แม่นแม่น
ขอเป็นงวดที่สี่เนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะงวดที่สี่
เรื่องหันฟันดีบ่เออครับแบบ
ซุเทื่อนี่ขอแต่ตอนตอนเช้าเนาะ
ค่ะ
กลางวันครับ
ตอนกลางวัน แต่มื้อนี้ก็
บ่ม่วนนี่นะ
ฝนเป็นใจเนาะ
ค่ะมาขอกลางคืน
ฟันดีบ่
กลางคืนแบบว่า เมื่อกี้ฝนตกอย่างแรงนะไม่ตกตรงนี้
จริงๆเราจะมากลางวัน
ค่ะ
บ่
เนาะ
แหละแต่พอดี
เออ
พอดีฝนมันตกมันเลยมืดนะอากาศมันเลยมืด
นี่นะคะนี่นะคะเลขที่พี่เขาเห็น
โอ้มีแต่เล็กดังเนาะ
โอ้ยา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  เจ้าจะเอาขึ้นไฟที่เราไฟนั่นส่องลงมา
เรารู้แล้ว
บ่อ๋อครับ เออเออว่าเป็นอย่างไร
เดี๋ยวฟังแสงให้
มาแล้ว
ผมมาเอาเหล็กอยู่ในตาเนี่ย อ่ะ
เลขสามบ่เก้าสามศูนย์แล้วสักแดกๆเนาะ
สาม
อย่าบังเด้ออ้ายนะ
สามกับเจ็ด
สามหรือเจ็ด <chuckles>
แต่เจ็ดนี่มีเฮ่ด้วยนี่มีเฮ่ใหญ่ด้วยนี่
ค่ะรออยู่ค่ะ รออยู่เด้อจ้าจ้า
ชัดบ่
เอาเอาแบบ
อาภาพเสียงชัดบ่เนาะค่ะ สัญญาณดีบ่เนาะค่ะ
ไลฟ์สดคนดูเยอะนะครับ
บอกแน่เนาะค่ะเด้อ
มากันหลายช่องเพชรพระลอย
อุ้ยคนเบิ่งบ่หลายจ้ะเนาะอืม
ไลฟ์สดคนเดียวครับ
โอ้
ต้องไลฟ์เพจด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
สามสี่
วันนี้เราก็
สาม
สาม
เราก็พูดง่ายๆว่า
เก้าสามนะคะเก้าสาม
เราก็ขอกันเองนะครับ
เก้าสาม
เลขธูปนะคะ
เย จะไปตรงเลขอันนี้เขาได้จั่งใด
เลขดังอีกแล้ว
อืม
โอ้อย่าเด้ออู้ชัดอีหลีใดชัดอีหลีเนาะ
อืม
ตัวนี้ชัดจริงๆเด้
เออวะเอ้า
ตัวเลข
นุ
อืม
แนวนอน
ชัดเจนค่ะขอบคุณค่ะ
ยังนอนอีกเหรอ
ภาพชัดบ่เนาะค่ะ
ยุงมันหลายมันกัดข่อย
สัญญาณชัดบ่หมุนฝนตกเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ทางพุ่นฝนตกบ่เนาะอยู่บ้านทางนี้ตกค่ะ สุรินทร์ตก
อยู่ที่ไหนทักทายมาเลยเออ
งวดที่สามนะคะ งวดที่สามโอ้ยไม่ใช่งวดที่สี่
สี่
งวดที่สี่
นะคะงวดที่สี่
เมื่อวานสิแตกเด้น่ะแตกบ่บ่แตก
ก็คือว่ามีโอกาสได้มาถ่ายทำกับเอ่อ
ทีมงาน
ทีมงานนะคะเนาะในงวดนี้นะคะ แต่ก่อนไม่ได้มาเนาะค่ะเนาะงวดนี้งวดแรกเนาะค่ะเนาะ
ถ้าใครอยากมันเชื่อก็ดูแอดประวัติกับแอดชัด
ค่ะ อันนี้คือ
จะมาถ่ายทำได้สามนี่งวดที่ครั้งที่สี่แล้ว
ค่ะเพชรพารวยมางวดแรกนะคะนารีภักดีกับมางวดแรกนะคะเนาะ
พี่อะไรนะมันขอยกมือ
แต่ก่อนก็ แต่ก่อนจะมากลางวัน
ค่ะ ชัดอยู่จ้าโอ้ย
สาม
ควันควัน
สามตัวที่สองสามเก้าสามแล้วเก้าสามแล้วนะคะเก้าสามแล้ว พิมพ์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 ลุ้นตัวสุดท้าย
รุ่นให้มันเป็นอย่างเป็นเกียรติหรือเป็นสี
หนูลุ้นให้มันเป็นเลขเบิ้ลน่ะ
ให้เป็นเลขเบิร์นมักเลขเบิร์นติ
ใช่ ใช่
เอาอย่าไปลุ้นเขาจะให้อะไรให้มาเอา
อืม เก้าสาม
อ่าให้อะไรก็ให้มา
กทมไม่ตกครับค่ะ
ศูนย์ก็ได้
สระบุรีไม่มีฝนค่ะโอ้ยที่นี่ตกทุกวันค่ะ สุรินทร์
อืม
ป้าเพิ่นมีฮอดคอมเมนต์เพิ่นเนาะ
มันก็เหม็นอยู่
อืม
อืม
อ่า
เอานะคนเบิ่งอยู่
อ๋อรอค่ะรอเลขธูปนะคะเนาะ
บ่จักคน
ว่าสิตรงกันกับเลขที่ อ่า ท่านประวัติเพิ่นมาเห็นบ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นมาปุ๊บเพิ่นก็มาเห็นตัวเลขอยู่
เบิ่งแล้วก็
ในต้นอ่า
จะบก
จะบกใหญ่เนาะค่ะต้นโพโอบรอบเนาะ
อืม
ต้นโพเขาเรียกอะไรล้อมรอบต้นจะบกไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่า
อืม
อ่า มีตามียายสิงสถิตอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ
เออเรื่องของ
ศูนย์ตัวใหญ่แม่บอก
เพิ่นให้โชคมาแล้วสามงวดนะคะงวดนี้งวดที่สี่เนาะค่ะงวดที่สี่คือว่าส่วนหลายก็จะมาขอแบบนี้เนาะค่ะจุดธูปใช่ไหมท่าน
ใช่ครับ
ก็มาจุดธูปขอ
แม่นจ้ะ
ค่ะจุดธูปขอนะคะ
ที่นี่
ขอตาขอยายนี่แหละ ขอพึ่ง
โคราชไม่ตกจ้าโคราชว่าตกนะคะเนาะ
บุญบารมีนี่นะ
อัน ขอขอขอเฮ็ดอันหยัง
รอสักครู่นะคะเลขธูปกำลังออกนะคะ
ขอเงินไปเฮ็ดอันบุญ
แต่ว่า
<laughs>
อ่าเลขที่
ต่อบุญ
ได้แน่
ท่านประวัติมาเจอเมื่อกี้มาเห็นก่อนนะคะเนาะคือ
อ่า ขอเงินขอบุญไปต่อบุญเนาะ
สี่สามเจ็ดแล้วก็สี่แปดเจ็ดนะคะเนาะ สี่สามเจ็ดสี่แปดเจ็ด
มันเห็นเด็กเลขสี่กับเลขสามมันติดกันแต่เลขเจ็ดนะมันอยู่ไกล
อยู่
อืมมันอยู่ไกลอยู่อยู่อีกตัวหนึ่ง
น่าจะเป็นเลขสี่นะ
อืม แต่ว่าเลขสามอ่ะ เลขสามน่ะเห็นชัดแน่นอน
แต่ผมบอกว่ามาส่องกลางคืน
เลขสามน่ะเห็นชัดแน่นอน
ไอ้หน้าที่เขียนเหมือนกับหน้าอาจารย์เนี่ย
ถ้ามาเลขสี่นี่มีพากันกรี๊ดแน่นอน
ฮะ
กรี๊ด
เลย
โอ้ยพี่พี่
แน่นอนเลย
อู้สี่
พี่มาถ่ายมุมนี้
สี่คือหนึ่ง
พี่พี่ว่า
พี่
พี่ดู
ชัดเลยนะ
ไม่มันเป็น
เออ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 
ร่างคนเลยนะ
อุ้ย
เออเออให้พี่ถ่ายเอาให้พี่ด้วย
โอ้ยแม่สายไม่ตกค่ะ
อ่า
เห็นรูปเหมือนคนเลยเนาะ
ใช่ต้องถ่ายมุมนี้นะ
เออ
เออ
หนึ่ง
นี่ท่านยืนอยู่
ไม่แม่สายไม่ตก
นี่ไง
หนึ่งก็
ไอ้
แม่สายเชียงใหม่
มามาถ่าย
นี่แน่
หนึ่ง
ในมุมนี้
หนึ่งก็สวยนะ
อุ้ย
ดึงมาเออนั่นน่ะนี่เรามาเรามากลางคืนเราถึงจะเห็น
พี่ หนึ่งพิมพ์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 แน่
เพราะว่าเลขจะอยู่ตรงนั้น
พิมพ์แน่พิมพ์แน่
ไหนอยู่ตรงไหนเนาะ
เห็นไหมนี่ดูในกล้องเห็นไหม
รูปเหมือนคนเลย
พิมพ์ให้หนูแน่
เห็นไหม
นี่รูปเหมือนคนเลยเห็น
โอ้ย
เออมามุมนี้
ไหมนี่นี่ นี่นี่นี่
หนึ่งไอ้หนึ่ง
อืม
เก้าหนึ่งสิ
โอ้ยหนึ่ง
นี่แหละ
หนึ่งอีหลีล่ะ
เลขจะอยู่ตรงนั้น ตรงลูกนั่นนะดูสิเหมือนไหมนี่นแหละดูในกล้องดิเหมือนไหมครับท่านผู้ชมใครบอกว่าเหมือน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงรูปเหมือนคนนี่เออนี่
อืมเหมือนคน
ใครบอกว่าเหมือนครับเหมือนมาก
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อเลขธูปได้แล้วเด้
เหมือนคนเลย
กลางคืนเพิ่งเห็นนะนี่
อ รอรอนานลุ้นนาน
ครับครับผม
ลุ้นนาน
ใครเห็นภาพนี้เราจะได้มีโชคครับ นะ
สี่กับหนึ่งกับเจ้าก็ตัวเดียวกันละอ้ายเอ้ย
เนาะ
มาแล้ว
เห็นไหมครับ
อืมเหมือนไหม
นะมันมันมันจะมีช่อง
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
ตรงเนี้ยที่เคยถูกกับท่านนะเห็นไหม
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
เออหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันโอ
ช่องช่องตรงว่างมันจะเป็นตัวเลข เอฟ ซี เห็นอะไรนะครับเห็นไหมครับ
้
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับ
มาแล้วนะคะเลขธูปมาแล้วมาแล้วมาแล้วสามตัวตรง
นะ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีเลขเห็นไหม
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
เก้ากับหกเด้ออย่าลืมหกเป็นเก้าเด้อหกกับเก้า
อ่า นี่นะครับเห็นไหมมันจะมีตัวเลขนะ
อ่าเห็นเห็นค่ะเห็น
อ่า เดี๋ยว โอ้ยสุดยอดครับ
เหมือนคนเลยครับนี่ดูสิ
ได้ยินแต่เสียงตัวเลขไม่เห็นค่ะอ๋อยังไม่ได้ให้ดูตัวเลขนะคะเนาะ
คู่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวก็ให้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 ไหม้หมดก่อนทูบไหม้หมดก่อน
เอ้าคุณพี่คนนี้ทายถูกมากเลย มาเถอะสามเก้าหนึ่ง
อืม
โอ้โหแม่นมากเลยครับ
เห็นคล้ายๆครับ
เห็นไหมครับสวยไหมครับนี่ครับ นี่แหละครับอยากให้ท่านผู้ชมได้มาดูและมาขอโชคนะ
สามเก้าหนึ่งอ้ายสามเก้าหนึ่งบ่แม่นว่าสิจังจังเอ้าข่อย
ที่แอดพากันเดินทางมาเนาะวันนี้เนี่ยนี่แหละสถานที่นี้เนี่ย
อ่าสแคปสแคปสแคป
สามงวดติด แต่เราไม่ได้ได้ได้ทำอะไรมากก็จะส่วนมากก็จะเป็นธูป
นี่เด้ อนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
เราก็จะให้มาขอเองนะครับ
นี่เด้อสาเก้า
เราก็ได้มาขอเองเนาะ
เก้าสามหนึ่ง
หน้าคน
เห็นเป็นหน้าคน
อืมเห็นเป็นหน้าคนเลย
เก้าสามหนึ่งนะคะเก้าสามหนึ่ง
อย่าลืมนะเลขเก้ากับเลขหกนะ
เก้าเก้า
คุณพี่คนนี้พูดถูกเลย
เก้าสาม
สามเก้าหนึ่งมาเถอะ
อำไพ
พี่อำไพนะครับ
ค่ะ
อืม
ยอดเลย
เก้าสามหนึ่งนะคะ
เลขทูป แต่แต่ว่าจะให้ไปไปดูตรงนั้น
เลขธูป
เก้าสามหนึ่งพิมพ์ด้วยให้หน่อยนะคะเอฟ
เองก็ก็เห็นแล้วแต่แล้วแต่โชคใครแล้วกันเนาะ
ซี
เผื่อ
ค่ะ
อ่ะ
จะฝัน
ค่ะ
ที่ประวัติลองส่องดูสามเก้าหนึ่งเห็นไหม
เนาะถ้าใครฝันเกี่ยวหรืออะไรอะไรเนาะ
อ่ะถ่ายถ่ายรูป
นะ
นี่นะคะ
ช่องพี่นาลีถ้าใครฝันเกี่ยวอะไรแบบอยากจะมาขอ
นี่เลขธูปนะคะเลขธูปที่จุดได้ แต่แต่พี่พี่เขา
แก้บนหรืออะไรขอไว้
ถ่ายรูป
มาพี่ก็เห็น
ก็ ว่ากันนะติดต่อ
อ๋อ อย่าลืม
ถ่ายรูป
แอดมา
นะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย
ได้เนาะ
ค่ะ
รูป
อ่าติดต่อแอดมาได้
อาเลขธูปเก้าสามหนึ่งบอก
มาแล้วครับผม
ใช่ค่ะเก้าสามหนึ่งโอ้ย
อ้าวทำไมพี่คนนี้ทัก
ก็อย่าบอกว่าแม่น
เก้าสามหนึ่ง
แมนจ้า
โอ้
ไม่เห็น
เก้าสามหนึ่ง
ยเนาะ
เลยไม่ชัดกล้องไม่ชัด
สวยสวยสวย
พี่อำไพศรีลังกานี่ค่ะคือพิมพ์มาถูกค่ะเลยเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แมน
อ๋อ
โอ้ย
ทั้งๆที่ยังไม่ได้ให้ดูไม่ได้ให้เห็นเลยเนาะค่ะ ว่าเป็นเลขอะไรเลขธูปเนาะค่ะ
ไม่มามุมเนี้ยเห็นไหม ดูครับท่าน
อืม
คนลุกค่ะคนลุก
ผู้ชม
มองไม่ชัดอ่ะลองถ่ายมา
ไหนโอ้ตรงนั้นนะ
ไม่คือเห็นเป็นรูปคนเลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะออกให้
เห็นเหรอ
ฝนมาเหรอ
ออกไปดงละ
ฮะ จุดธูปแล้วแล้วฝนมา
อือฮึ
เห็นไหมมาลมท่าน
จุด
ลมบ่
ลองแอบแอบ
ลมบ่
เสียงลมมาเลย
พี่พี่มาแล้วก็มองครับมองเข้าไปครับ
อืม
มองเข้าไปครับไหมสวยไหม
นะครับ
โอ้สุดยอดเลย
เก้าสามหนึ่งครับเก้าสามหนึ่งครับ
มาด้วยสามสะ
เนี่ยไปตรงนี้ว่า
เก้าสามหนึ่ง
ค่ะ
จะเห็นเป็นหน้าคน
ขอให้มาเลขนี้เด้อ
เห็นเหมือนหน้าคนไหมคะเอฟ
เห็นไหมดูครับ
ซี
นั่นเห็นไหม
สามเก้า
เห็นบ่จ้าเห็นบ่
เก้าสาม
อือ
ผู้ใดเห็น
หนึ่ง
เป็นคน
อีหยังอันบอกข่อยมาแหน่
หกสามหนึ่ง
นี่ลูกเห็นบ่
ที่วัดนี่ไหนก็เห็นคักเห็นแน่วะ
โอ้ยจะแนมข่อยเด้อ
ไม่จำเป็นข้างบนไม่เกี่ยวเลย
หลานเด้อนี่
ข้างเนี่ยเหมือนเลย
ซื้อไว้แล้วสามเก้าหนึ่งโอ้ค่ะ
ค่อยๆขึ้นไปพี่ ถอยลงมาอีกถอยลงมาอีก
พิมพ์หน่อยนะคะ พิมพ์หน่อย
ถอยมาอีกอีก
พิมพ์คอมเมนต์ให้แน่เก้าสามหนึ่งนะคะ
ขึ้นอีกไม่ไม่ข้างบนดิ ขึ้นอีก
งวดนี้จุดธูปได้เก้าสามหนึ่ง
ถอยอีก โหลดมาเลย ห้าห้าตรงเลนห้าจะเห็นเลย
ก็ ตัดกับ หัวกลับหางเอาด้วยนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กดห้าเลย ลงสุดเลยเห็นไหมพี่เห็นคนยืนไหมนั่นไง
เห็นเป็นหน้าคน้ค่ะ
โอ ย
อืม
สุดยอด
ผู้ใดเห็นอีหยังก็คอมเมนต์ลงมาในด้วยจ้า
โอ้ก็
อุ้ย
เหมือนหน้าคนนะคะเนาะเหมือนหน้าคน
อืม ใครเห็นกด
มอง
หนึ่งด้วยครับใครเห็น ก็เป็นรูปหน้าคน
เห็นอะไรก็กด
นี่จะบอกครับนี่นี่นี่หน้าคนนะครับอยู่ตรงนี้นี่
สวยทำจริง เห็นนะสังเกตไหม
เห็นนะสังเกตไหม
จะเป็นเป็นกุมารหรือเป็นรูปคล้ายๆอะไรนะ
อ่า อืม
ถ้าพี่มองผ่านนี้พี่จะเห็นเป็นรูปคล้ายๆก่อนที่เราจะดูหวยนะท่านต้องดูความที่
ค่ะคล้ายหน้าคนจริงๆเนาะ
ความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อนะความเชื่อต้องเชื่อนะถึงจะเห็น นะครับ ในจุดนี้
ใครที่เข้ามาทีหลังเนาะก็ได้แล้วเนาะเลขธูปเลขธูปก็จะมี สามเก้าหนึ่ง แล้วก็เลขที่
เหมือนลูกกุมารมากเลยค่ะอ๋อค่ะ ลูก
เรา
เป็น
กุมารเหรอคะ
เป็นบุญบารมีแล้วแต่ท่านจะเห็นเด้อ
อย่างเหมือนเหมือน
หรืออยากจะมาดูกลางวัน
อ่า
มาจากไส
มาขอเองมา
เหมือนรูปคน
ส่อง
มา
เลยครับ
ดูเนาะค่ะส่องดูซูมเบิ่งกระไดเนาะ
ขอเองก็ได้นะ
อืม
ค่ะในต้นอ่า
ก็เดี๋ยวติด
ขอเองก็มาขอได้นะครับ
ครับ
ต้นโพเนาะค่ะต้นโพ
ผู้ใดสิมาขอเองก็มาเลยเด้อจ้ะ
ก็ต้องติดต่อแอดมาทุกท่านเลยทุกแล้วแต่ช่องเนาะ
เล็บ เล็บ เล็บทูบสามเก้าหนึ่งครับ
ค่ะ
ขอเองก็ได้นะ
เห็นไหมชัดๆนี่
ตามนี้แหละเอาเลขนี้แหละเป็นเลขมงคล
เห็นไหมเหมือนลูกคนเลย
อ่า
ลูกกุมารนะครับ
นะ
หนึ่งตุลาคมเนี่ยสามเก้าเก้าสามหนึ่งครับเก้าสามหนึ่งครับโอเคเลย
โอ้ทำไมมันเป็นตรงเลขเขาเลยเนาะ เราไม่คิดว่ามันจะอันนี้
ขอให้ปังๆสัก
ปังปังปัง
เอาสักสามตัวเลยเด้อ
เลขธูปก็ได้เก้าเก้าสามหนึ่งทำไมตรงกัน
ปู่ก็ได้เป็นเป็นอะไรนะเป็นคนแก่ใช่ไหมพี่
อืม
อืมเป็นคนแก่
เนาะ เนาะ
นี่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 ในจานดูในจานเลขในจานก็เก้าสามนั่น
เนาะพี่เป็ดเนาะ เนาะ
คือเพิ่นพิมพ์มาเนี่ย
โอ้ยสวยนะ
อ่าพี่คนนี้เพิ่นพิมพ์มาเนาะก็ตรงกันกับเพิ่นเลข
อืม
อ่า
ธูปอ่ะเพิ่นพิมพ์
อ่า
โอ้
มาก่อนตอนก่อนจะเห็นอีก
เขาเรียกว่า บุญสัมพันธ์
คุณสำคัญ
ค่ะ
บุญสัมพันธ์ในใจเขาเขามีตัวเลือกอยู่เลย
ที่ได้มากลางค่ำกลางคืนฝนตก
มีคนเห็นว่าเก้าสามหนึ่ง
ใช่
นี่ล่ะเห็นบ่ล่ะ
ขอให้มาเด้อเนี่ยเพราะว่างวด
เห็นบ่ลูก
เนาะเหมือนเนาะ
อืม
อ๋อนั่นอันนั้นเลข
เลขจะเลขน้ำขันน้ำมนต์ไง
เลขขันน้ำมนต์เหรอ
เออ
อันนี้เราเลขธูปที่ขอเนาะ ครับ
อืม
ให้มันมาในจานแหละ
อืม
เลขขันน้ำมนต์เหรอนะจ๊ะเออ
เลขจานนี่แหละ
เรียน อ่ะเบิ่งเด้อค่ะเพื่อเห็นเป็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ให้มันอยู่เลขให้มันอยู่ในจานจานข้าวจะได้กินอิ่ม
อืม นะครับมีต้นโพ
อืม
อืมให้มันออกจะได้อิ่ม
นะครับวันที่หนึ่งตุลา
อิ่มเนาะ
อืม
จุดธูปได้ เก้าสามหนึ่งนะครับนี่เหมือนลูกกุมารเลยเหมือนลูกคนเลยครับนี่
อ่า
สังเกตดีๆครับ
ทุกคนนะครับขอให้รวยๆปังๆ
เรามากลางคืนนะครับ
ขอให้ปังๆ
กันทุกคน
มันหมาน
นะคะเป็น
ทุกท่านนะครับ
จ้ามันหมานจ้
แนวทางเนาะ
สาธุสา
า
เป็นแนวทางเนาะ
ธุนะ เป็นแนวทางกันนะให้
ในวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แตกไปแล้ว แตกตรงไหนว่าไม่ได้เห็น
มืดมากครับ
นะ
ไหน
อุ้ยแตก
มอง
หุย
อีกแล้วเอ้าเหมือนงวดนั้น
เอาธูปแตก
เฮ้ย
เลยนั่นไง
เลขทูปแตก
ธูปแตก
พูดจบเมื่อกี้เอง
ไปเห็น
ธูปแตกนะคะธูปแตกลมนะคะนะเก้าสามหนึ่งหนึ่งสามเก้า
เก้าสามหนึ่งนะคะธูปแตกเลยนะคะ
ก็เชื่อไหมว่าแต่ก่อนเราจุดข้างบนเนาะ
อืม
แล้วกลับมาผมไม่เห็นรูปธูปนะแตกหายเหมือนกัน
อืม เออ
มาตรงๆเลย
แตกเลยนะคะ
อันนี้ธูปแตกเลยครับ
แตกละเอียดเลยค่ะแตกละเอียดเลย
แตกไม่เห็น
เก้าสามหนึ่ง
ดังแปะเมื่อกี้น่ะ
มาเล่าเป็นยังไงพี่ประวัติ
นะตัวเลขนะคะเนาะ
พี่ว่าโอเคไหมสำหรับงวดนี้
สำหรับงวดนี้ก็
อืมงวดนี้คือรู้
ผมว่าคิดว่าปัง
เขาให้มาแล้ว
เก้าสามนะคะในจาน
อืม
เลขนี้
เก้าสาม
ซูมเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวเอาไฟดูก่อน
เพราะปกติที่ที่ที่ไปเอาอ่ะแล้วเวลาไปเอามันจะเข้านะพี่อุ๊ด
อ่า
ครับ
อ่า
พี่อุ๊ดเนี่ยอยู่กับผมพี่อุ๊ดจะรู้เพราะว่าเวลาผมไปเอาตรงไหนอ่ะ
ครับ
เลขเขาเข้าเข้าบ่อยมากกับเลขที่
เข้าบ่อยมาก
ส่วนมากพี่หวาดพี่อุแล้วก็ผมเนี่ยไปเอาแรกๆแหละ
ที่ที่เป็นเลขธูป อืม
แม่นมากจนโด่งดัง
อืมค่ะ
นั่นแหละ
จะตั้งว่ายังไงดีแต่เรายังไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ
นี่เด้อนี่เด้อ ธูปแตกเลยเด้ ธูปธูปแตกเลยเนาะพี่เนาะ
แล้ว
ให้มา
งวด
อืม
มาขอ
เอ่อ
ธูปแตกเลย
คิดว่างวดนี้จะเข้าสองหรือสามตัวคะ
ขอให้
สามตัวปังๆเลยครับ
ปังปังสามตัวเลยนะจ๊ะ
อืม
เปิดแฟลชเข้าไปดูเลยครับท่านเอฟซี
บ่ต้องกลับบ่ต้องหยังเลย
สามตัวนะ
อยากเห็น
เด้อจ้าเอาแบบตรงๆนี่แหละจ้า
คะท่านว่าสาม
นี่ครับจานนี่ครับเออ
โอ้
อืม
มาเนาะ
หมานหมานเออ
ไม่เหมือนมากอ่ะพี่เหมือนมากอ่ะ
เออเหมือนมากเออตรงนั้นก็ได้นะเอาหญ้าออกเอาหญ้าออก
ผมก็เพิ่งสังเกตนะ
หญ้าออก
เลขในจานก็สามเก้าก็ตรงกัน
ว่า ใช่ครับ
พี่ประวัติเอาหญ้าออกใช่ไหมตรงที่
กับเลขธูป ค่ะ
บังจานน่ะ
เอฟซีเห็นว่าสามเก้าตรงกันกับเลขธูป
ไม่เป็นไรธรรมชาติ
เออเออนี่สวยมาก
เราจะเปิดแฟลชเข้าไปดูครับถ้าเผื่อ เอฟ ซี จะเห็นเองนะ
ให้มันเห็นให้มันปัง
ปังๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
เลขนี้เด้อใครที่เข้ามาเห็นเลขตัวนี้นะครับ
หรือท่านอืม
ขอให้ได้โชคแล้วก็ขอให้เลขตัวนี้ออกโชค ให้มันเข้าสามตัวเลยเด้อเนี่ยนะครับให้มันเข้าสามตัวเลขที่เราขอวันนี้นะครับ
โอ้ยเห็นเป็น
ปกติเราก็มาขอกันไม่ได้ว่ามาขอปล่อยครับหนึ่งงวดมาขอทีหนึ่งครับถือว่างวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ
ครับ ครั้งละงวดนะ
ที่เรา มานะครับแล้วก็
ตัวไหนก็ดูเอา
งวดที่แล้วเป็นงวดงวด
ครั้งที่สาม
งวดที่สาม
นี่ธูปอยู่ตรงนี้แต่ธูปแตกไปแล
งวดที่สาม
งวดก่อน
้ว
ได้
งวดก่อนหน้านั้นคือแอดมาขอสองงวด
เจ็ด ได้ได้สามเจ็ดสามงวดที่แล้วเราจุดได้สามเจ็ดสามนะมาขอที่นี่นะนะครับก็ขอให้เลขตัวนี้เป็นเลขมงคลครับสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอให้
ใช่
เป็นไงคะผ่าน
ได้โชคได้ลาภกันทุกๆคนนะครับสาธุสาธุอย่าลืมนะครับกับการกดไลค์กดแชร์กด
สาธุ
subscribe กด
ถ่ายรูปให้เขาเบิ่งก็พี่
ติดตามพูดคุยกันทักทายเอาได้
ไปวิธีของไทยเราบอก
จะถ่ายตัวเลขให้ เอฟ ซี ดูมั่งนะคะเนาะ เอฟ ซี อยากเห็นตัวเลขนะคะ